อรุณสวัสดิ์ทุกคน เพิ่งตื่น เมื่อวานมานอนค้างกันบ้านคุณลุงธนู เพราะว่าเขาเป็นคนจันทบุรีก็มีบ้านอยู่จันทร์ แล้วก็วันนี้ว่าจะไปน้ำตกกันสักที่หนึ่งมั้ง อะไรกินกันแล้วก็กลับกรุงเทพละ ไป ไปดูกันว่าเขาจะไปน้ำตกอะไรที่จันทร์
เพราะเดี๋ยวไปเที่ยว ไปที่ไหนไม่ได้
กระดุกกระดิกนิดนึง
พาไป เที่ยวบ้านมีแดงไงบ๊ายบายลิน
君の虜になってしまえばきっと。
ข้าวผัดหมูพริกเกลือ
เพราะว่าเขาแพ้
หมูเฉยๆ แต่มีพริกน้ำปล
กุ้ง
แพ้จุ้งแต่เมื่อวานแดกจึ้งจึ้งอันนี้ไม่ใช่พริกน้ำปลาด้วย
า
เป็นพริกเกลือ สูตรของคนจันทบุรี จันทบุรีน อันนี้เป็นข้าวคลุกพริกเกลือ เขาก็จะมีกุ้ง มีหมูด้วย
เติมเติมท็อปปิ้ง
นี่ไม่ดูต้องถ่ายปู
นี่แล้วก็มีแบบว่าข้าวผัดปูมันปูด้วยไม่ใช่
อันนี้ข้าวผัด
ปูจุก
ปูธรรมดา เจ๊ไฝก็เจ๊ไฝเหอะ ใช่เจ๊ไฝปะ
ๆอืม
เจ๊อะไรนะที่ขายไข่เจียวปูอ่ะ
พี่จะต้องออกคลิปเต็มๆเพราะพี่นั่งหน้ากล้องพอดี
เออ
ถ้ากินสวยเลย
ไม่พี่กินสกมกกระจายกินแบบกินดี
ไม่ถ้าของกินก็ต้องกินแบบหิวโหยถูกต้องแล้ว
ๆกินให้ดูด้วยว่าหมดจริงไม่ใช่คอนเทนต์แบบให้ตากล้องกิน
ก็เกลี้ยงอยู่นะ ทำเป็นเล่น ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ อร่อยมากแล้วก็หิวมากด้วย
นี่เด้งเด้ง ให้นิ้วด้วย
อย่าเอานิ้วสกปรก contaminate หมดแล้ว มึงขี้แตกแน่ซอส วันนี้น้ำแรงน้ำดีมากแดดก็ดี
โอ้ย
แต่สำหรับพวกเรานั้น แก่ขนาดนี้ไม่ไหวแล้ว ลงไปแค่เอาน้ำเอาเอาเท้าจุ่มน้ำก็แบบถือว่าเต็มที่แล้วอีก
ใช่ ยังขึ้นไปอีก
ไม่รู้มันก็มีอีก เจอตัวอะไร เดี๋ยวนะ มันดูไม่ใช่สัตว์ที่จะอยู่ในน้ำตกแบบ น้ำตกประเทศนี้เลยอ่ะ มันโดนเอามาปล่อยหรือเปล่าอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว สรุปแล้วไม่ใช่สัตว์ที่เอามาปล่อย น่าจะเป็นสัตว์ที่มันอยู่ในถิ่นที่อยู่นี้อยู่แล้ว สัตว์มหัศจรรย์ กับถิ่นที่อยู่น้ำตกพลิ้ว คือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติปลอม
ไปเล่นมาริโอ
ๆดูสิ มีลาวามอสเต็มไปหมดเลย อยากลงไปเกิดกิ้งแบบคุณหมอคนนั้นจัง
ลงไปนอนสิ อะไรเอ่ย
อย่าไปจับมันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงไปแล้วจะจอบหรือเปล่า
มันจะไม่ต่อยขานะ มันจะแดกขาเธอไปเลยนะ ตัวใหญ่
ตอนนู้นก็ได้นู้นเตี้ย
น้ำดีมาก เป็นฤดูที่น้ำหลาก แต่ว่าก็ยังแบบ สามารถลงไปเล่นได้ ตรงนี้สวยสุดแล้ว เป็นจุดน่าจะเป็นแบบ power spot ของที่นี่แล้ว คนจะมาเล่นน้ำก็ได้ แล้วก็วิวก็ดีมาก เพราะว่าตรงนั้นมันสามารถช้อนขึ้นไป จนถึง สูงได้เลย แล้วตอนนี้น้ำเย็นมากนี่ ถึงแม้แดดจะ แรงไปหน่อย
พอเสร็จจากน้ำตกพลิ้ว ลุงธนูก็พาเรากันไปต่อที่ชุมชนโบราณริมน้ำจันทบูร ลุงธนูเขาขายไว้ว่าที่นี่มีขนมอร่อยๆที่หาทานจากที่อื่นไม่ได้เลย ก็มาตามดูกันว่าจะเป็นขนมอะไร
ไอติมกระเบื้อง ไอติมโบราณของของขึ้นชื่อของเมืองจันทร์
ไม่รู้ว่าปีมึงเอาอะไรมาเคลือบไว้
คาราเมลหรือเปล่า
เชีย
อร่อยมาก แน่นอนว่ารสชาติก็ต้องเป็นทุเรียน มาจันทร์ก็ต้องกินไอติมทุเรียนจันทร์ ตรงนี้มันจะกรอบๆแบบ
เคลือบด้วยอะไรหรอไม่
กรอบๆด้วยเคลือบด้วยน่าจะน้ำตาลอะไรสักอย่าง
น้ำตาลแต่มันไม่หวาน
น้ำตาลที่ไม่หวานมากไม่รู้เหมือนกัน
มันจืด
ดีมาก ร้านอยู่ตรงชุมชนริมน้ำที่ข้ามสะพานไปจะมีโบสถ์พระคริสต์ใหญ่ๆสวยๆมาตามได้
ได้นะนี่เป็นผนังเดิมนะอายุร้อยร้อยร้อยกว่าปีนะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้ก็ร้อยกว่าฝั่งนี้ก็ร้อยกว่า
ทำไมถึงเป็นช่องๆแบบนั้น
ดูผนังดิ
รอยขาวๆเห็นไหมค่ะนั่นเป็นรอยน้ำท่วมปีสี่สองนั่นแหละ
น้ำท่วม
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อเราขาวๆนี่อุ้ย
อ่านี่ไงที่เขาเขียน
ใช่
คอเลยนะเนี่ย
ไว้อ่ะ
ใช่
ไปชี้รอยน้ำท่วม
เราไปยืนสิยืนแล้วถ่ายไปตรงนี้
เนี่ยคือรอยนี้
ดูหอมจังเลย
รอยน้ำท่วมปีสี่สองซ้อนลงมายืนก็คือ
ก็คือมิด
<laughs> ก็คือตุย
คือถ้า
ก็คือแพนออกมาแล้วก็จะเห็นว่าเนี่ยน้ำแม่น้ำบ้านอยู่ริมน้ำ
คือถ้าสูงแค่ร้อย สูงร้อยเจ็ดสิบก็คือเกือบจม
จมหมด
จมหมด
บ้านหลังนี้อายุร้อยกว่าถ้าหลังนี้ฝั่งนี้มากกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นร้อย
อืมครับ
ก็ชุมชนโบราณริมน้ำ
ขอบคุณค่ะเหมือนเราได้มาหยอดตู้ได้นะ
โบราณจริง
ที่ร้านเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์อันนี้ขายจันทร์ถึงศุกร์ตู้
มันหอมอยู่นะ
คือกลิ่นดีคือไว้นวดเนี่ยคอเย็นนี่เย็นสบายเลยคอกูเนี่ย
แกงคอเย็นเหรอ
เออ
ไหนลองดูดูขอ product ขึ้นมาหน่อยราคาสามสิบบาท
อืม ปวดขา
ปีซัว หลังจากไปวิ่งก็จะได้นี่สามสิบบาท
ได้นี้มา
ปวดขาแต่นวด
แต่กลิ่นมันดีนะ
ได้ได้ทั้งดม ขาก็นวดไปแล้วเพราะว่าคุณป้าฉีดให้
ปลาแม่ค้าน่ารักมาก และไอตัวยำหม่องน้ำของเขาก็ดีนะกลิ่นดีมากเลยอ่ะ
ยาหม่องน้ำเนี่ย หอม ไม่ค่อยได้กลิ่นนี้จากที่ไหน คนละกลิ่นกับพวกเต็งเพียวอิ้วเลยอะ
เขียนว่าความชายช่อง
ออกมาจากชุมชนริมน้ำแล้ว นี่ กลับเข้ามาที่ ศาลเจ้า
ที่เรามายืนวัด
ที่เราจอดรถไว้ซึ่งกำลังจะกลับกรุงเทพแล้ว ปิดคลิปกันตรงนี้เลย ดีกว่ากับลุงซอนและลุงธนู ตึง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  ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กับ channel น้อยหนวด ไม่ใช่ ลุงหนวด Channel ครับ โชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้า สองคนนั้นเขาจะไปไหนกัน เราจะตามไป บ๊ายบาย